ตอนเช้าวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นะครับ มาดูเช้าๆนะครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์ 9 ไฟนะครับ 9 ไฟ ก็ไม่เคย แพ้นะครับ ไม่เคยแพ้ใครนะครับ เป็นแชมป์ได้ถ้วยนะครับ ตัวนี้ ชนะ 7ก็เสมอ2นะครับ ตัวนี้เสมอ2เสมอ2เพราะว่ามัน ก็ แบกน้ำหนักเยอะนะครับ ไม่มีครับว่าไม่ได้ก่อยนะครับ เจ้าบัลลังก์เงินนะครับ มาดูลูกของมัน ลูกของเจ้าบัลลังก์เงิน ตัวนี้ก็เป็นลูกของเจ้า บัลลังก์เงินนะครับ ตัวนี้ก็เช็คแล้วครับ เช็คก็แบกเยอะเหมือนกันตัวนี้ เช็คแล้วนะครับ ก็ เป็นที่จับตามองครับตัวนี้ นี่ก็ลูก อีกตัวนะครับ ยังไม่เช็คตัวนี้ ยังไม่เช็คแต่ว่าวันเสาร์นี้จะเช็ค ตัวนี้ก็ลูกของเจ้าบัลลังก์เงินนะครับ ตัวนี้จะสวยนะครับ เนื่องจาก แม่นี่จะเป็นแขกนะ เป็นแขก เป็นก๋อยไทยง่อนนะครับ นี่อีกตัวนะครับ อันนี้ก็ลูกเจ้าบัลลังก์เงินนะเหลือ3ตัวกับตัวเมีย1ตัวนะครับ กำลังผสมอยู่ครับอันนี้คือลูกคอกนะครับ ลูกผสม ลูกผสม ลูก อีกตัวอันนี้ก็ คนละพ่อคนละแม่นะครับ ตัวนี้ ก็ ไก่เพิ่ง7 เดือนนะครับ ทุกตัวเพิ่ง7 เดือน ตัวนี้คือ ไปอยู่ หลายที่นะครับ ผมก็เหลือตัวเดียวนะครับ กับตัวเมีย1ตัว ตัวนี้นะครับ พวกนี้เป็น ก๋อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่ง7 เดือนนะครับตัวนี้ 7 เดือน นี่ครับ ตัวนี้ก็ สวยนะครับ สวย โอ้ พ่อพันธุ์ก็ได้ถ้วยมาเจ้าบัลลังก์เงินนะครับนี่พ่อ ของ ไก่หนุ่ม กำลังถ่าย นี่ ตัวนี้เช็คมาแล้วนะครับ ลูกเจ้าบัลลังก์เงิน กว่าจะโตนะครับกว่าจะโต เป็นไก่ประดู่ ออกหางขาวนะครับ ก็เลี้ยง พัฒนาสายพันธุ์ไก่พื้นเมือง กำลังผสมอยู่ ก็มีนะครับกำลังฟักอยู่ก็มีนะครับ ตัวนี้ เอามาแบ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ ได้เช็คนะครับ รออายุนะครับเพิ่ง7 เดือน มีตัวเดียวที่ เช็คไปแล้ว ตัวนี้เช็คไปแล้วนะครับ ผ่านนะครับตัวนี้ เช็คไปแล้วผ่าน เขาให้ ไม่ได้ขายครับมี เซียนให้มาก็ไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยเพราะว่ายังไม่ได้ถูกใจ ครับ ราคาไม่ถูกหูก็เลยไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็เลี้ยงไว้ไม่เยอะนะครับ กำลังผสมอยู่ก็มีนะครับ กำลังผสมอยู่ก็มี กำลังเล็กๆรุ่นเล็กๆก็ยังมีอยู่ รุ่น สำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดู ตอนไก่เช้าๆนะครับบัลลังก์ทองฟาร์มนะครับ เล่นนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นก๋อยนะ พิเศษนะตัวนี้ก็พิเศษนะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้พ่อ ก็ หลายไฟนะครับหลายไฟ9ไฟนะครับชนะ7นะครับ